เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมทานยาแก้ไอถึงไม่หายสักที เภสัชฝ้ายเคยเจอหลายๆเคสนะคะที่มาขอซื้อยาแก้ไอที่ร้าน ซึ่งเขาก็จะบอกว่าซื้อยาแก้ไอยี่ห้อนั้นยี่ห้อโน้นมา แต่ว่ากินแล้วก็ไม่ดีขึ้นค่ะ มันเป็นเพราะอะไร นั่นก็เป็นเพราะว่ายาแก้ไอที่เขาซื้อค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะได้ยินจากโฆษณาเนาะ มันไม่ใช่ยาแก้ไอที่ตรงกับโรคที่เขาเป็นค่ะ นั่นเพราะว่าอาการไอนะคะ มันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆค่ะ ไออย่างอย่างบางคนนะคะ ก็ไอแห้ง บางคนเนี่ยไอมีเสมหะ บางคนไอจากการแพ้ บางคนไอจากการกินยาความดันบางตัว หรือบางคนอาจจะไอจากการเป็นโรคบางโรค เช่น โรควัณโรค หรือโรคกรดไหลย้อน เห็นไหมคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยซื้อยาแก้ไอละลายเสมหะ ซึ่งมารักษาอาการไอจากการแพ้ มันก็เลยไม่หายไงคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เภสัชฝ้าย แนะนำเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่สบาย เหมือนจะไอ แล้วต้องการที่จะไปซื้อยาทานเอง ควรที่จะไปซื้อยาในร้านที่มี เภสัชกรประจำ เพื่อจะได้คำแนะนำอย่างถูกต้องและเหมาะสม เพราะว่าอย่างเวลาที่มีลูกค้ามาหาเภสัชฝ้ายที่ร้านนะคะเภสัชฝ้ายก็ทำการซักประวัติเพื่อค้นหาสาเหตุของอาการไอ แล้วก็จะจ่ายยาให้ตรงกับโรคที่เขาเป็น เพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะปรึกษาเภสัชฝ้ายเรื่องของสุขภาพก็สามารถทักไปได้ในเพจเภสัชฝ้ายตอบได้ทุกปัญหาสุขภาพ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เภสัชฝ้ายด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย